ไปคุณสมบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ถามเรื่องอะไรคะถามเรื่องอะไรคะอ๋อเรื่องเกี่ยวกับเอาข้าวพระเครื่องผมไปไปขายแล้วแม่เอาตังค์มาให้ผมค่าเช่าพระเครื่องค่ะพี่หนอมเขาเขาเอาพระไปปล่อยเช่าแต่ไม่เอาเงินมามาให้ใช่ไหมคะหลวงพ่ออะไรอะพี่พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์หนึ่งครับกี่ล้านอะ เขาไปขายแค่แสนห้าครับคือเขามาเอาพระคุณไปแล้วบอกว่าจะไปขายให้แล้วเอาเงินมามาคืนคืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าพี่หนอมฟังนิดนึงครับผมได้คุยกับเขาพระองค์เนี่ยมันเป็นของผมผมบอกให้ถ้ามึงปล่อยได้นะคคละครึ่งไปเลยแตถ้ามึงปล่อยได้กูก็ให้มึงคคละครึ่งครับทีนี้ผมมาทราบข่าวที่หลังว่ามันปล่อยได้แต่มันเอาไปเลย แล้วพอผมถามมาให้แล้วพระครูแล้วเขาบอกกูไม่รู้กูกไม่รู้ได้งไงเมื่อพักจากบ้านกูไปเนี่ยถ้ามึงบอกไม่รู้ลแล้วมึงไม่รู้มึงบอกว่าเอ้ย e มันเอาไปแล้วเอาไปแล้วมึงให้เขาไปได้ยังไงระไ,ไ่ของมึงอ,อ,อันนี้เป็นเพื่อนกันเหรอคะ <laughs> หรือว่า <laughs> เพื่อนกันใช่ไหมเพ <laughs> ื่อนกันละครับนี่ะตัวสัตว์ เออเพื่อนกันเนี่ยเอาไปก็ไม่รู้ขายก็ไม่เอาเงินมาแบ่งครึ่งนะขายจ้อยเลยก็จดทูบบอกนิมนต์ท่านสมเด็จกลับมาเถอะครับพี่ถ้างั้นอ่ะรุ่นพิมพ์หนึ่งเลยใช่ไหมคะเนี่ยวัดระฆังใช่ไหมคะท่านศักดิ์สิทธิ์นิมนต์ท่านกลับมาค่ะเออจริงๆนี่ต้องราคาประมาณเท่าไหร่คะอยากอยากรู้เป็นเป็นความรู้ค่ะค่ะมีอย่างงี้ราคามันแล้วแต่คนก็ชอบครับล้านนึงก็มีสองร้านก็มีค่ะโอ้ ห้าร้อยพันมีมีเฉลี่ะใช่แล้วแต่แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพใช่ทีนี้พี่สมบูรณ์จะถามว่าไงคือผมอยากจะรู้ว่าผมมีวิธีไหนจะยามเงินมันคืนคือผมไม่ได้ต้องการว่ายาคืนหมดไม่ใช่คือเอาตามทัญญาลูกบุชายว่ามึงพูดกับกูว่ายังไงขายได้มาแบ่งกันคนละครึ่งเออมึงเอาไปเลยครึ่งหนึ่งกูมาครึ่งหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วมันแพ้ของผมแต่ตามทัญญาครึ่งนึงกูก็ให้ตกลงกันแล้วยังมีสักองไหมพี่ จะให้ผมฝากไปผมไปขายช่งอกงไหมโอ้โหพี่สนอมอย่างพี่สนอมไม่ต้องรอพรรของผมแล้วอย่างพี่สนอมคนระดับนี้แล้วไม่ต้องห่วงครับพี่มีแนะ่เอาเอา,เอางี้พี่สมบูรณ์ครับอันนี้มันเขา้<ม>ขาาเข้าขายเอ่อช่อกงนะพี่นะเข้าขายช่อกงนะครับครับผมต้องแจ้งความนะก็หาช่อกงนะจําคุกไม่เกินสามปีครับค่ะอืมและมีโทษปรับด้วยก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนคือคืองี้ พี่ทวงถามเขาบอกไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยนะเออไม่รู้ไม่ชี้ไม่ไปไล่ต่อไปนี้ให้ํำรวจชี้กันเนื้อผ้าที่มันพูดกับผมนะผมจะให้เหลือตกลงนี่พักไม่ปไพอแล้ว้วพี่เดี๋ยวเราไม่พลาดทิ้งกันนะเพราะว่าความจริงก็เรื่องของข้อเท็จจริงอยู่กับพี่เถอะนะแต่ว่าถ้าพี่ถามว่าเพื่อนเอาพระไปขายแล้วไม่เอาเงินมาแบ่งเนี่ยเป็นพระของพี่เนี่ยนะจะทําอย่างไรเนี่ยก็ต้องบอกพี่ว่า พี่ก็ไปแจ้งความข้อหาช่อโกงไว้ก่อนเมื่อไหรที่เขาโดนข้อหาช่อโกงเนี่ยตำรวจออกหมายเรียกเนี่ยเขาต้องมาไม่มาโดนออกหมายจับแล้วก็ช่อโกงก็ติดคุกถึงสามปีผมไปแจ้งความแล้วนะถ้าแจ้งความแล้วก็ไปแจ้งความที่สอนบางบอนเนี่ยพันตำรวจโทรอ่าแล้วทั้งนี้พี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์จะถามอะไรต่ออีกอ่ะทั้งนั้นที่โทรมาน่ะไม่คืบหรอคะหรือว่ายังไงคือผมจะถามว่าเนี่ยเนี่ยผมจะทำยังไงผมผมจะได้เงินผมบ้าง ทางเดียวนะครับ <legitimacy> น <parfois> <government> <poetry Movie> <lot> <zek> ี่แหละก็ต้องพี่ก็ต้องไปตามความคืบหน้าจากตํารวจว่าขณะนี้เนี่ยที่ตั้งแต่มาแจ้งความไว้เนี่ยตารวจงั้นผมบอกตรงนะผมผมไม่ได้หวังเลยตํารวจเพราะผมไปมาแล้วเขาพูดไงหรือไม่ครับคุณซื้อขายกันเองอะไรก็มายุ่งกับตารวจอยางงี้ยางงี้บอกเอาทาไมคุณพูดอย่างนี้อืมคุณเป็นตํารวจคุณรับรองเรียนจากประชาชนคุณช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้คุณก็พูดอะไมันไพเราะกว่านี้หน่อยไม่ใช่คุณมาตะคอกใส่ผม เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องไปเลยนะต้องลงพี่ไปแจ้งความบันทึกประจําวันหรือไปแจ้งข้อหาช่อโกงอะต่อบมาก่อนตรงเนี้ยผมไปเล่าเรื่องนี้ให้มันฟังุโนช่วยไม่ได้ พีม่มันมีในห้องสาว่ัสอบสวนเนี่ยมันจะรวจพี่อย่าใช้อย่างนั้นไม่เอาเอางี s <S ้พี่สมบูรณ์ผมต้องสรุปจบแล้วเรื่องพี่ครับอย่างนี้ครับพี่ฟังแล้วก็ดูนะเพราะว่าถ้าพี่ถามว่าทำไงถึงจะได้เงินคืนมาบ้างเนี่ยนะมีทางเดียวก็คือพี่ต้องกลับไปแจ้งความเพื่อดาเนินคดีกับเพื่อนคนนี้นะเหลือเนี่ยนะเหลือไหนไม่รู้ต้องกลับไปแจ้งความดาเนินคดีไม่ใช่ไปบ่นกับตารวจ หรือไปแค่บันทึกประจําวันถ้าไปบ่นแล้วบันทึกประจําวันตํารวจก็จะไม่ทําคดีไม่สืบสวนสอบสวนเพราะฉะนั้นพี่ต้องกลับไปยืนยันว่าผมมาแจ้งความกล่าวหานายคนนี้เอาพระผมไปเมื่อวันที่ทถานี้นะครับให้ข้อมูลที่อยู่รายละเอียดทั้งหมดกับตํารวจตํารวจเมื่อรับคดีแล้วเนี่ยพี่นะพี่สมบูรณ์ฟังให้จบพี่ฟังให้จบลแ้วเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเข้าใจพี่น้องพูดเนี่ยผมเข้าใจแล้วทีนี้ผมพูดบอกว่าที่ผมมาแจ้งความเนี่ยผมต้องการ ให้ดำเนินคดีกันนายคนนี้เขาบอกคุณไม่มีหลักฐานคุณยังมาพูดอย่างนั้นให้ให้ผมให้ไปดำเนินคดีคุณยังมาพึ่งตำรวจได้งไงผมบอกอ้าวแล้วคุณไม่ผมพึ่งตำรวจแล้วคุณอยาผมพึ่งใครถ้าตำรวจพูดอย่างนั้นก็แจ้งความตำรวจอีกหนึ่งข้อหานะละเว้นการปฏิบัติหนะ้าทีหนึ่งห้าเจ็ดี่ผมวผมจะไปปรึกษาสภางนายความเนี่ยผมเอาไปหนึ่งห้าเจ็ดนะเดีให้หนึ่งห้าเจ็ดให้หนึ่งข้อหาในข้อหาพูดไม่เข้าหูนั้นไม่มีข้อหานะ S <S ตแต่ว่าถ้าไม่รับแจ้งความนะครับ <S <S ตำรวจต้องรับแจ้งความเมื่อมีผู้เมื่อมีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษคนใดคนหนึ่งว่ามีคนเอาทรัพย์เราไปมีหลักฐานอะไรว่าในเหลืออาพาคุณไปออผมนี่หละคือตัวพยานออในเหลือนี้พูดกับผมบอกเอยกลัวไปจากกูไม่ไล้วไปขายกูให้ให้คนที่จะซื้อเอาไปแล้วปะแล้วคดีก็เป็นใช่อย่างเงี้ยโอเคพี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์ครับมันขายแล้ว พี่สมบูรณ์ครับยืนยันไปตามนี้ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความไม่ทานําไม่ทําคดีก็เดี๋ยวนี้เนี่ยนะเทียบระวิงเวลาเนี่ยหนังสือเวียนของทางสำนักงานต่าแวงชาติเดี๋ยวก็ออกหมายขังนะร้อยเวนอ่ะมีวินยยัยเอ,อแล้วก็แจ้งความดําเนินคดีเห็นๆเลยไปร้องเจรตตารวจอนะ่ะเวลาพี่ไปเจอใครนะนี่นะเวลาไปเจอตํารวจจําชื่อยศชื่อตําแหน่งให้ได้นะครับถ้าไม่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะเราก็สามารถจะร้องทุกข์กล่าวโทษได้ มองที่หน้าอกร้องปปชยังได้เลยะนะ,ะไม่ได้หรอกครับพี่สมบูรณ์ผมคุยตามนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะไม่ไงั้นมันจะกลายเป็นเรื่องบนไปแล้วไม่มีข้อสรุปนะครับเรื่องพระก็ยังเป็นปัญหาได้นะ